สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ผมมาทำคลิป เปิดกล่อง ไม่ใช่เปิดกล่องโน้นใหญ่นะรอบนี้มามาเปิดกล่องเคอรี่นะครับ ก็ ไอเนี่ยเป็นวัตถุดิบในการทำเครื่องบัดกรีของผมนะครับ คือผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันจะได้จริงหรือเปล่านะจากที่ดูๆแล้วอันนี้มีแถม ที่เติมหัวแก๊สหัวก๊าซอะไรสักอย่างนี่แหละเดี๋ยวดู ถ้าเกิดว่าเราจิ้มลงตรงนี้แล้วเรากดเข้าไปมันก็จะนะครับ มันก็จะพุ่งออกมาเนาะ อืมอันนี้ก็เอาไว้เติมยังไงดีล่ะ เติมแบบไหนอ่ะ อันนี้ไม่ได้ เออ สรุปแม่งเติมไม่ได้สักหัวไหมนะ หรือเพราะว่าไอหัวตัวนี้มันเป็นแก๊สมันเป็นแก๊สสำหรับเติมมาเลยจะคิดอะไรมากวะแต่กลัวมันเก่าเกินไปจนมันแบบ มันน่าจะเต็มแล้วแหละ ฮะ ไม่เห็นมัน ไฟพุ่งอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่ามันได้เปล่านี่ โอเค ไฟไม่พุ่งนะครับ ผมกลัวมันจะติดตรงนี้เลย <laughs> ฮึบ เอ๊ะ อ่าไฟออกแล้ว แต่ยังไม่ยังไม่ติด ผมดูก่อน ไม่ได้ฮะ ต้องทำไงอ่ะ เฮ้ย คือทำไมมันจุดไม่ติดวะ ปกติไอ้นี่มันต้องจุดติดดิมันไม่ได้แบบ มัน มันไม่ได้ยากขนาดนั้นนี่นะ เพราะว่ามันนี่เกินไปเราก็แบบไม่ได้จุดนาน อะไรครับเนี่ย ไม่ติดเลย เดี๋ยวขอไปเอาไฟแช็กมาน่าจะติดนะ นี่ครับเห็นไหม แต่ว่าทำไมมัน ดูมันลึกกลืออย่างเงี้ยนะ เฮ้ ไฟแช็กมัน แบบไหนแล้วเขาเรียก มันหัวมันงอปะเนี่ย หัวมันงอหรือว่ายังไง ผมไม่ค่อยเข้าใจ คือ มันดูแบบ มันดู ยังไงเดีย มันดูเหมือนมันไม่ใช่หัวพ่นอะ อ้าวแก๊สมันไม่ แก๊สไม่มันเป็นเงี้ย ต้องดูยาวเลย นี่ครับประมาณนี้ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่ามันเป่าจนไอ้นี่มันร้อนอ่ะมันก็จะสามารถ เออ นี่เห็นไหม เนี่ยพอมันเป่าจนมันร้อนแล้วเราก็สามารถที่จะเอามาเชื่อมได้เชื่อมกับลวดเชื่อม ประมาณนี้แหละครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะมีผลยังไงดิ นี่ เห็นไหม เดี๋ยวเราดูก่อนว่า จะเป็นยังไง ลอง มันก็ใช้ได้นะ เราต้องจับให้มันตรงกันหรือเปล่า เดี๋ยวขอ ลวดบัตกรี เฮ้ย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  ลวดบัตกรี เออลวดบัตกรีก็ใช้ได้ปกติ นะครับ แต่ว่ามันไม่ตรงกันนะไอ หัวเนี่ยเราต้องงอ มันไปได้ยังไง จุดไม่ติด เออ จุดธรรมดาไม่ติดเว้ย อยู่ไหนนะนี่ ครีม ครีมอยู่ข้างนอก เฮ้ย เฮ้ยไม่ไม่แล้ว โอ้โหควันขึ้นเลยครับ ไม่ได้ อืม ไม่ตรงกัน เอ๊ะ นี่น่าจะตรงกันแล้วมั้ง หรือเปล่านะ อ่ะตรงกันแล้ว นะครับ